ป่าเก้งกวางสารพัดนะของป่าผ่านได้เลยครับ เนี่ยแข่งแรง เอา หนึ่งแต้มทุกคน มาแล้วมาแล้วมาแล้ว ครับผมก็อรุณสวัสดิ์นะครับผมวันนี้วันจันทร์ เลิกงานนะผมเดี๋ยวจะไปแก้แค้นไอ้วันนั้นนะครับผมเดี๋ยวกำลังเผาขี้ใต้นะผมแกกระป๋องเป่าเลยครับ เนี่ย ถ้าขี้ใต้ที่ดีนะผมมันจะต้องติดไฟนะผมเนี่ย จุดเผาปุ๊บติดปั๊บนะผม นะฮะ ถ้าจุดไม่ติดนี่ ขี้เลื่อยนะครับผมเนี่ย เดี๋ยวพานาทำให้ดูครับผม เพิ่งเป่าไปเมื่อกี้นะ จุดแล้วมันต้องติดไฟนะผม นะฮะ เนี่ย ไปครับผมเดี๋ยวไป เจอกันในทุ่งนาแล้วเอาแก้วคืนอีกแล้วคืนอีกแล้ว <laughs> คืนอีกแล้วครับผม <laughs> เดี๋ยวถ่ายปลาดู เดี๋ยววันนี้ไป10เลยครับผม เพราะวันนั้นเราไปเจอเหลี่ยมมาแล้ว วันที่เอาไปดัก7คันแล้วไม่ได้หนังได้เนื้อได้ตัวนะครับผม นู่นฟ้ามืดดีครับผมจะตกอีกแล้วมั้งเนี่ยจะไปดีป่ะเนี่ยบรรยากาศมันจะไม่ค่อยเป็นใจเท่าไหร่นะฮะ ไม่ต้องใส่ไปแล้วเย็นแล้ว นี่ลูกสาวจะไปด้วยนะผม
แม่ก็ชวนเองไง แม่กะ
ไม่ต้องใส่ไปแล้วไปเลย เดี๋ยวจะมืด <laughs> ก็ไปนะผมเนี่ยดูนี่ลูกสาวด้วยครับผม <laughs> ไป เดี๋ยวใส่ไวๆเลยผมไม่ได้ถ่ายให้ดูครับนี่ลูกสาวมาด้วยครับผม
เอ้า
เอ้าอะไรอ่ะ
ทำไมพาหนูมา ทำไมพาหนูมาไม่กลับไวเลยอ่ะ
ก็จะถ่ายแป๊บเดียวมันจะมืดแล้วไง ก็ที่เดิมนะครับผมเดี๋ยวมาแก้แค้นนะครับผม
แก้ไขทำไมอ่ะ แก้ไขทำไม
ก็พ่อมันใส่ไปวันนั้นมันไม่ติดไงระวังตกนะ
เพราะว่า
ค่อยเดินนะ
ได้ด้วย กับดักปลา
กับดักหนูเนี่ย ไม่แน่ใจเขามาเกี่ยวหญ้าไม่รู้จะย้ายหรือเปล่าครับผมก็จะย้ายล่นไปข้างในนู่นหรือเปล่าครับ นู่นนะฮะ เลยเขามาเกี่ยวไปแล้วนะผมเตียนไปแล้วแต่ผาจะใส่นี่นะผม เนี่ยฮะน่าจะลอยคาบหอยมานี่ใหม่ๆนะผม
พ่อไหน ได้เอากุญแจ พ่อไหนได้เอากุญแจมาไหม ได้เอากุญแจมา
จะรถเหรอ เอามาสิ
ถ้าไม่เอามาเขาขโมยเลย
ต้องใช่พ่อไป เห็นไหม
เห็น
<laughs> นี่นะผม อันนี้เป็นอะไรนะคอมฟอร์ต นี่น้ำยาปรับผ้านุ่มนะผม ไอ้กีตาร์เผามาจากบ้านแล้วนะครับผม ฉีดไปเลย นี่ก็ง้างวางเลยครับผม ให้ลูกสาวถ่ายให้นะผม วางเลยครับในตรงหอยเนี่ยฮะ เอาถึงจะล่ามก่อนนะผมถ้าไม่ล่าม เดี๋ยวจะหาย อันนี้มา10 หลังนะผม
มันอาจจะโดนมือหนูหน่อยนะ
นี่ช่างภาพช่างภาพ
อย่าลืมจ่ายมาด้วยนะ
จ่ายอะไรอ่ะ
20 บาท
จ่ายค่าถ่ายภาพด้วยเหรอ
ใช่20 บาท
นี่ผมวางไปเลยครับผมเนี่ยนี่ผมวางไปตรงหอยนี่ผม ไปเดี๋ยวรีบๆใส่นะมันจะมืดแล้ว มากับลูกสาวผม <laughs> ไปรีบไปใส่ผมเดี๋ยวยุงจะกัด เดี๋ยวไป
หนูคราวนี้หนูนอนแน่ อ้ากระตุก
เดินไปไหนแล้วนี่ขึ้นไปบนคันนี่ว่าพ่ออุ้มนะ ไหนหลังนะผม ไปเดินใส่มั่วๆนี่แหละครับผม เล่นนี่เลย ตรงนี้แหละครับผมมีรอยกัดหน่อย วางนี่เลยครับผม <laughs> จะติดจะโดนไม่โดนจะว่ากันเด้อครับผม ทีแรกว่าจะ ไปใส่ตรงนู้นนะผมพอดีลูกสาวมาด้วยเดี๋ยวใส่ตรงนี้ให้หมดเลยครับ มีตัวบ้างก็ไม่รู้ไปยัง บ๊ายบาย
บาย
แต่ไม่รู้เป็นไงนะผมบ่ายนี้ดักทีไรตกทุกทีเลย <laughs> ดูตกแรงด้วยนะผมเนี่ย ฟ้าตกนะผมโอ้ตกซะแรงเชียวดักไม่รู้เป็นไงนะผมหมายในดักทีไรตกทุกทีนะผมเดี๋ยวจะผัดหนูนะผมนี่ ในเวลาตกหนูเรามีผมในตู้เย็น <laughs> ไปได้ก่อไฟย่างนะผมเนี่ยแฉะหมดนะผมขั้นตอนการคั่วพริกนะผมพริกหอมกระเทียมนะผม คั่วหอมกับกระเทียมก่อนนะผมแล้วก็เอาพริกใส่นะผม แล้วก็นี่ก็เป็นเครื่องเทศนะผม กับพรานไนท์คนเดินป่าช่องเล็กๆบ้านๆไม่มีคอนเทนต์ไม่มีโมเมนต์อะไรนะผม <laughs> ถ่ายสภาพวิถีชีวิตนี่นะผม การกินอยู่ นี่ฮะ นี่นะผมพริกที่ตำนะผม ใส่ไปเลย นี่แล้วก็เนื้อหนูนะผมถ้าใครอยากดูนะครับผมโอ้โหมีคลิปให้ดูนะผม เองนะผมหน่อไม้ผ่านดองเองนะเนี่ย มีผัดเป็ดปลาไหลนะผมจานจอยมาให้ <laughs> เดี๋ยวรอผัดหนูยังไม่เสร็จเลยนะ นี่ผมเนี่ยอยู่ด้วยกันก็อย่างนี้ผมกับพี่จอยครับผม จอยก็ไปกลับบ้านมันได้ปลาไหลมา 3-4 ตัวมันผัดแบ่งกันนะผมแต่ผัดก็ ผัดเนี่ยก็ตักไปแบ่งกันนี่นะผมอยู่กันง่ายๆนะผม นี่ฮะเดี๋ยวเด็ดใบกะเพราแป๊บนึงฮะ ไอเรื่องเตานี่ไม่ต้องกลัวไหม้นะผมเพราะว่าไฟอ่อนเหลือเกิน <laughs> ผัดเผ็ดหนูนานะผม ผัดอะไรก็ได้ผมของป้าเนี่ยไอ้ที่ตำพริกอย่างที่ผมตำนะผม เดี๋ยวหมูป่าเก้งกวางสารพัดนะผมของป่าผัดได้เลยครับ เนี่ยแข่งแกลก
ครับผมก็สวัสดีกันยามเช้านะครับผม <laughs> โอ้โหขึ้นไป <laughs> นี่หมายอยู่ข้างหลังนะผมไปเดี๋ยวไปลุ้นกันนะผม10 หลัง กับพรานไนท์คนเดินป่าตอนนี้จะเดินตรงหรือเปล่าไม่รู้ต้องรีบดูนะผมมาเช้าเลยเพราะว่าต้องไปทำงานต่อนะผม <laughs> ไปเดี๋ยวไปลุ้นกันเอาสัก2 ตัวนี่ก็จ้าบแล้วผม10 หลังนี่คุยกับเสาไฟนะผม ไป ลุยนะผมโอ้ จำได้ไหมเนี่ยว่าใส่ตรงไหนบ้างนะผมหวานมากับพี่เมโนนะครับผมนอนมาดักกับลูกสาวฝนตก <laughs> ตอนช่วงเย็นนะผม ไปเดี๋ยวไปลุ้นกันนะผม อึบอึบอึบ ถ้าติดก็ จะจ้าบมากเลย แต่ถ้ามันติดเดี๋ยวถ่ายม้วนเดียวเลยผมเดินถ่ายปุ๊บปุ๊บปุ๊บแต่คันแรกนะจะอยู่แถวๆนี้นะครับ วับ ฟุบฟับเฮ้ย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 ยะ เหมือนกับจะหายหายหาย หายหรือว่าไม่ได้ดักหรือว่ามา หายจริง นี่ ดำปี้เลยกี่ได้ <laughs> กากแท้ ใส่เลยนะครับผม <laughs> หวานมามันคึมๆแล้วฝนตกด้วยนะครับผม แล้วก็ผัดหนู โอ้ยมึนหัวครับผม รู้สึกว่าจะไม่โล่งเลยนะ <laughs> หลังสอง นิ่งกริบ เอ้ย มีหนูปะเนี่ย น่าจะมีนะผมเนี่ยรอยหนูกัด นี่ฮะ รอยหนูกัดนะครับผม ยังไงก็มีตัวครับผม <laughs> ผม บอกเลย แต่มันไม่กินนะครับผมเพราะว่าฝนมันตก แต่ส่วนมากดักมันก็ไม่เกี่ยวกันนะฝนตกมันตก สามหลังผ่านไปไวเหมือนโกหก ดักไม่ไกลครับผมดักใกล้ๆเลยฮะ <laughs> เดี๋ยว ตั้งหลักแป๊บนึงครับผม จำไม่ได้แล้วหลังที่สาม แล้วก็หลังที่สาม <laughs> โหทำไมเขาหมดยาวันนี้เรียบร้อยเลยนะครับวันนี้ สักหนังนึงดิ เฮ้ย ไหนว่าครับ สี่หลังผ่านไป หวานแห้งแกรกเลยผม ดักที่ไรฝนตกทุกทีเลยผมตรงนี้ ดำปี <laughs> ดำปีที่ตาย ได้กินหนูสักตัวไหมครับเนี่ย เดี๋ยวแก้มือใหม่ผมทำไม่ได้ก็ <laughs> โอ้น้ำขลังโชคเลย โอ้ยคันนี้ตึงครับผม โอ้โหฟาว ว้าย ฟาวไปหนึ่งครับผม <laughs> นี่มีขนติดด้วยครับผมนี่ฮะ นี่ตรงปลายนิ้วนะครับ เห็นขนไหมฮะ <laughs> กินขนไปก่อนแล้วกัน มันมีตัวนะเนี่ย ทำไมไม่ติดวะ หกหลังแล้วนะครับผม <laughs> เฮ้ยกลับหาย เอา <laughs> หนึ่งแต้มทุกคน มาแล้วมาแล้วมาแล้ว <laughs> มันต้องจังซีเด้พี่น้อง นี่มันจะไม่โดนได้ไง นี่นี่นี่มาแล้วมาแล้วมาแล้ว ไม่เป็นไง สภาพไม่น่าจะอ้วนน่าจะอืด <laughs> มันเกินเมา <laughs> ไม่ได้มาดูเลยโอ้ยแต้มเดียวก็ถ่ายให้ดูนะผมโอ้มากับพี่เป็นหนูหวานหมานอยู่เด้อเดี๋ยว <laughs> ตั้งจังสี่สิ ไปเหลือสี่หลังครับผม โอ้ยตัวเดียวก็ได้กินแล้ว เห็นหน้าก็ดีใจแล้วครับผม โอ้หมาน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 ไปเดี๋ยวไปดูหน่อยอีก 1 2 3 4เหลืออีก4คัน เอ้ย4ไม่ได้เลยดิ6 7เหลืออีก3หลัง3หลัง3หลัง ว่า5คันแรกวืดนะครับผมว้าวว้าว ไป ลุ้นกันต่อ นะครับผม โอ้ มึนๆเหมือนกันครับผม นี่นี่นี่ไอ้ซองเนี่ย มีหรือเปล่า นี่ไง โอ้โห ตัวใหญ่ไหม
ใหญ่
<laughs> เพิ่งตื่นนะผมเมื่อคืนไปไหนมา
ไปดูลิงกาแฟมา
ล่ะไปนอนเร็ว